กล้วยหอมทองเครือนี้กำลังสวยครับ ส่วนเครือนี้ หน้างอคอหักไปละ ขอดูหน่อยดิเป็นยังไง ทำไมมันเป็นอย่างนี้ โอ้พี่น้องครับ สวยนะแต่ว่า หักเรียบร้อยครับนู่น ค้ำไม่อยู่ มันหนักมาก ไผ่สองลำค้ำไม่อยู่ครับ แต่ก่อนก็รู้สึก บางอย่างเหมือนกันนะที่กล้วยหักแต่ตอนนี้เฉยๆแล้วครับพอรู้ว่า ลำต้นเขาจะไม่แข็งแรงเท่าไหร่ต้องพยายามที่จะค้ำไว้ให้ได้มากที่สุดนะ